ครับคุณผู้ชมครับขณะนี้นะฮะผมยืนอยู่กับคุณสมชายอินทรสังขนาวินเจ้าของร้านวิทย์สารนะฮะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณสมชายครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
รู้จักไหมครับ
โอ้
รู้จักดีครับ
คุ้นมาตั้งแต่ผมเด็กๆนะ
<laughs> คิดยังไงถึงเปิดร้านหนังสือเมื่อสัก50กว่าปีก่อน
เพราะตอนนั้น คิดว่า ชอบหนังสือเพราะผม
ครับ
อ๋อ
เรียนหนังสืออยู่ก็เขียนบทความอะไรพวกนี้
ครับ
แล้วอยู่ร้านหนังสือ ที่กรุงเทพมาก่อน
อ๋อร้านอะไรแถววังบุรพาป่ะฮะ
อ๋อ
แถวเท็กซัส
แถวเท็กซัส
อ๋อ
จำชื่อร้านได้ไหมฮะ
ยุ่ยเสียนอะสมัยนั้น
ยุ้ยเสียน
อ๋อเป็นร้านจีน
อ๋ออยู่เท็กซัส
เท็กซัส
นะ
อ๋อ
นานมีสมัยก่อนนานมีก็อยู่ตรงนั้น
อ๋อนานมีก็อยู่ตรงนั้น
อืม
เมื่อหก เกือบ60 ปีแล้ว
เหรอฮะกลับไปนี่ตอนแถวแถวนั้นกลายเป็นร้านสุกี้ไปแล้วยังฮะ <laughs> ร้านหนังสือไม่เหลือแล้วเหรอฮะ
มี เหลืออยู่มั่ง
เอายังเหลืออยู่นะฮะ
แต่ว่าขายอย่างอื่นแล้ว
ครับครับแล้วหลังจากนั้นก็มาเปิดร้านมิตรสารที่นี่
วิสารใช่ใช่
ช่วงแรกๆเนี่ยทำธุรกิจการค้าตอนที่50-60 ปีก่อนเนี่ยเล่าให้ฟังสักนิดหนึ่งนะฮะหนังสือเนี่ยเอามาจากไหนที่มาขายที่ร้านเนี่ยฮะ
ตอน สมัยเมื่อ50-60 ปีก่อนนั้นนะหนังสือพิมพ์มาทางรถไฟ
อื
แล้วอาทิตย์หนึ่ง
ม
มาสองครั้ง
ครับ
อ๋อ
สองครั้งสมัยนั้นหนังสือพิมพ์ที่ มีไม่กี่ฉบับ
ครับ
มีสยามรัฐสยามนิกรพิมพ์ไทยสมัยนั้นนะ
อ
แล้วตอนหลัง
ืม
ไทยรัฐเนี่ยเป็นเสียงอ่างทองก่อน
อื
ครับ
เดนิวก็ตามมา
ม อืม
ครับสมัยนั้น
ยังมีหนังสือพวกนั้นเหลือมาถึงจนวันนี้บ้างไหมฮะ
ไม่มี
ไม่มีแล้ว
ความจริงน่าจะเก็บไว้หน่อยนะคุณตะเกิงนะ
ใช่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 
อ่า
แสดงว่าอยู่มาได้ถึง50กว่าปีเนี่ยแสดงว่าธุรกิจนี้เนี่ย ก็ทำมาเนี่ยมันมีช่วงที่แบบท้อถอยไหมฮะหรือมีความรู้สึกยิ่งทำยิ่งเจริญรุ่งเรืองขึ้นมา
อ๋อยิ่งทำยิ่งเจริญครับ
เออ
<laughs>
แล้วคิดยังไงที่ทุกวันเนี่ยร้านหนังสือเนี่ยนะมันหายไปอ่ะคนก็ไม่ค่อยอ่านนะมาอ่านพวก
อืม อืม
อ่าใช่ใช่
ออนไลน์บ้างติดทีวีบ้างแต่เท่าที่ผมดูตามร้านเนี่ยนะยัง ร้านหนังสือในกรุงเทพนี่แพ้นะ
และยังมีสมาชิกที่รับซื้อหนังสือรุ่นเยาว์ด้วยนะเยอะเลยนะ
เออ
ที่นี่ฮะ
ทำยังไงคนถึงได้เข้าเยอะขนาดนี้ฮะ
เพราะตั้งแต่ต้นมาผมขายทุกอย่างขายหนังสือเรียนก่อน
อื
แล้วก็หนังสือพิมพ์หนังสือนวนิยาย
ม อื
ครับ
แล้วพ็อกเก็ตบุ๊กทุกอย่างขายทุกอย่างที่เครื่องเขียนด้วย
ม อื ม ครับ
แล้วตอนหลังก็มาขายลอตเตอรี่ขายบัตรโทรศัพท์ออนไลน์พวกนี้เลืย
อ ม
อยู่ได้
อยู่ได้
ครับ อืม
โอ้น่าสนใจ
แล้วหนังสือพิมพ์ที่นี่ก็มีหนังสือพิมพ์ท้องถิ่นด้วย
อ๋อ
ครับ
ครับ
หนังสือพิมพ์ท้องถิ่นอยู่ข้างนอกมี
ฮะ
เกือบ10 ฉบับ
ซึ่งน่าจะเป็นร้านเดียวที่แบบมีครบทุกฉบับนะคุณสมชายนะ
ใช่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 
เดี๋ยวเราไปดูกันดูไหมฮะหนังสือพิมพ์ท้องถิ่นเนี่ย
ใช่
ที่นี่
น่าสนใจนะ
ใช่ใช่อยู่ข้างนอก
ใช่ครับนี่ฮะไปดูหนังสือพิมพ์ท้องถิ่นกันหน่อยฮะตรงหน้าร้าน
น่าสนใจนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับคุณผู้ชม
นะครับ
คือจริงจริงๆแล้วเนี่ยในท้องถิ่นเนี่ย
ครับ
ไอเราก็อยู่ในวงการ
ครับ
หนังสือนะครับ ถ้าหากเห็นหนังสือพิมพ์ท้องถิ่นเนี่ย
ครับ
ก็น่าสนใจเพราะว่า
ครับ
มันจะ
นี่เลยฮะ
จังหวัดไหนที่มีหนังสือพิมพ์ท้องถิ่นมากเนี่ย
นี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ ครับ
ถือว่ามีความเจริญสูงนะฮะ
ฮะ นี่
โอ้โหนี่ทั้งนั้นเลยนะฮะ
หัวหนังสือท้องถิ่นหมดเลยนะฮะ
หนังสือพิมพ์ท้องถิ่นหมดเลย
เดี๋ยวผมขออนุญาตคุณสมชายนะฮะนี่ข่าวเสรีนะ
ไหนขอ
เอาเสรี
ครับ ฮะ ข่าวเสรีนะฮะ
ครับ
ตังไทม์
แล้วก็ ตรังไทม์
นะฮะ
ตังไทม์
ตังไทม์นะครับ โอ้โหนี่
ม ติตรัง
มติตรังนะฮะมติตรังนี่ยังดีอยู่นะฮะยังไม่เสียนะฮะ
ไม่เหมือนมติอื่นใช่ไหมฮะ
ครับครับครับ
<laughs> นี่ ที่ทับหนังสือของสยามรัฐนะฮะ
โบราณมาก
ใช่ใช่ใช่
ผมว่านี่กี่ปีแล้วเนี่ย ผมว่า
สิบ กว่า20 ปีแล้ว
เดี๋ยวจะชวนชิดชอบมาดู
คุณ ชื่นชอบครับ
ไม่ชื่นชอบ
ครับ
คุณชื่นชอบครับ หรือว่าพี่ชัดครับ อัน
พี่
พี่ชัด
นี้ต้องมาเอากลับไปเข้าพิพิธภัณฑ์นะครับ
ครับครับ
เพราะว่ามันวางอยู่อย่างนี้มาเป็นหลายสิบปีนะฮะ
ยังมี
รักตรัง
ฐานเศรษฐกิจ
นี่รักตรังคุณตะเกิง
ครับ ครับ
รักดัง
รักตรัง ตรังนิว
ฮะ
อันนี้อะไรเนี่ย เล่มเนี้ย ข่าวเมืองตรัง
ครับ
5 บาทฮะ
5 บาท
แล้วก็นี่สุดท้ายเลยกันชน
กันชน
นะครับครับ
ผมขอโชว์อีก
ชอบมากใช่ไหมฮะ
ชอบมากนะฮะนี่คมชัดลึกนะฮะ
อ๋อนี่เพิ่งเปิดใหม่
นี่บางกอกโพสต์นะฮะ
โอ้โห
โพสต์ทูเดย์นะฮะ
เดี๋ยวนะมีอันนึงมีอีกอันนึงข้างบน
อันนี้ฐานนะฮะฐานเศรษฐกิจนะฮะ
คุณตะเกิงสยามนิวไปแล้วนะ
สยามนิวอันนี้มาดาม
ไม่ใช่อันนี้อันเนี้ย
นะฮะ อ๋อนี่
ใช่ไหม
ใช่
ฐานเศรษฐกิจมีแล้วมีแล้ว
อ๋อสัปดาห์วิจารณ์ใช่ฐาน
รุ่นหลังนี่ เป็นเหล็กครับแต่ว่ารุ่นนี้ฮะ อันนี้ยังเป็นไม้อยู่นะครับ
เท่จริงๆฮะเท่จริงๆฮะ
ผมบอกว่าอันนี้ต้องเข้าพิพิธภัณฑ์นะครับ
ครับครับ
พี่ชัดครับ ผมถามดูหน่อยว่าเมืองตรังนี่ไม่ใช่เมืองใหญ่ แต่ทำไมหนังสือท้องถิ่นเนี่ยถึงได้เยอะแล้วก็อยู่กันได้ อันนี้มหัศจรรย์มากนะฮะ
ครับ
บางจังหวัดเนี่ย เป็นเมืองใหญ่แต่ไม่มีหนังสือหลายหัวขนาดนี้นะฮะ
อืม
อันนี้ขายหมดทุกครั้งไหมครับ
ครับ
บางฉบับหมดบางฉบับไม่หมด
อืม
ครับ
คุณสาธิตจะอธิบายยังไงกับว่า เมืองตรังเนี่ยไม่ใช่เมืองใหญ่แต่ว่ามีหนังสือเนี่ยท้องถิ่นเนี่ย
ครับ
เจริญรุ่งเรืองมาก
ผมคิดว่าความตื่นตัวเรื่องบริโภคข่าวสารที่นี่เป็นเรื่องใหญ่มาก
ครับ
เพราะฉะนั้นคนเนี่ยจะรับข่าวสารเนี่ยหลากหลายทางมากเลย เพราะฉะนั้นหนังสือพิมพ์ท้องถิ่นถึงอยู่ได้
ครับ
เพราะว่าคนเนี่ยสนใจเรื่องของข้อมูลข่าวสารเนี่ยเยอะมาก
ฮะ ครับ
ผมสังเกตดูที่นี่นะมีทีวีเคเบิลท้องถิ่น
ครับ
มีวิทยุท้องถิ่นทำเรื่องข่าว
ฮะ
นะแล้วก็มีหนังสือพิมพ์
ครับ
เรื่องมีเว็บไซต์เรื่องของตรังอีกนะครับคนก็บริโภคกันเยอะมาก
เป็นเมืองแห่งความสุขแล้วก็เป็นเมืองแห่งปัญญาด้วย จริงๆแล้วเมือง
บริโภคข่าวสารกันสนุกสนานมากที่นี่
<laughs> เอาละครับเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไป ชมข้างในอีกนะครับ
ในร้านนะฮะ
ให้เฮียพาไปนะฮะนี่ก็ยอดเยอะนะฮะ
อันนี้ก็ยอดฮิตนะครับคุณตะเกิงฮะ
แล้วก็มีหนังสือดูทุกหัวปกนะฮะ
ครับ
ดูว่าผม
เยอะครับ
ทุกปกนะฮะเป็นเมืองที่บริโภคข่าวสารมากนะครับ
ฮะ ส่วนข้างบนนี้ก็จะเป็นยอดฮิตใช่ไหมครับ
ยอดฮิตนะฮะ
ฝันพยากรณ์ทำลายทำนายฝันไม่ทำลาย โอ้โหจักรวาลเลขมหาโชค2ชั้นน่ะคนซื้อเยอะไหม
มีบ้างมีบ้าง
เหรอฮะ
เยอะเยอะผมบอกได้เลยเพราะว่าถ้าวางเชลฟ์แบบนี้แสดงว่าหยิบบ่อยใช่ไหมครับ ใช่ไหมฮะ
ฮะ
สกุลไทยก็ยังมีนะฮะ
นี่ยังอยู่ยังอยู่
ฮะ
สกุลไทยนี่ยังอยู่นะ
เก่าเลยนั่นน่ะ
ครับ
สกุลไทยนี่เขาเป็นสมาชิกหรือว่าเขาเป็นแบบว่ามาซื้อเป็นเล่มๆฮะ
เป็นสมาชิกส่วนใหญ่
อ๋อ
เป็นสมาชิกนะฮะ
ครับ
ผมอ่านนะตอนเด็กๆอ่ะ
อ๋อ
ครับ
ครับ
เลิกอ่านไปตอนโตแล้วเนี่ยฮะ
<laughs> หนังสือดารานี่คนก็ชอบนะฮะ
ครับ
สมัครด่วน นะครับ
ฮะ และหนังสือที่นี่หลากหลายมากคุณตะเกิงครับ
ครับผม
นี่ตั้งแต่รุ่นโน้นอ่ะ
อำนาจทมินเดี๋ยวนะลูกเดี๋ยวนะ
ครบถ้วนเลยนะครับ
วันนี้เรามีปังปอนมาด้วยเดี๋ยวนะลูกถือไว้ก่อนถือไว้ก่อน
ครบถ้วนมาก ฮะ
นะครับ
ของเล่นนี่มีครบเลยเนี่ย
เดี๋ยวนี้ต้องขายหลายอย่างแล้ว
อ๋อ
ให้หลากหลาย
มีของเล่น
แว่นตาบ้าง
มีของเล่นทางปัญญาด้วย
ครับ
นะครับเล่มนี้เป็นไงฮะ เล่มนี้เป็นไงฮะ
เรื่องนี้ พอขายได้
พอขายได้นะต้องขายดี
ขายดี
ปังปอนมานี่ที่ลูกปังปอนซื้อหนังสืออะไรปังปอนซื้อหนังสืออะไรซื้อหนังสืออะไรเดี๋ยวไปจ่ายตังค์เนี่ยไหนหนังสือที่ซื้ออยู่ไหน
อังปอมานี่แล้ว ในหนังสืออยู่ไหมในนี้อยู่ไหมเขาไม่อยู่ในเนี้ย
อ๋อนั่นซื้อสารานุกรมนึกว่าปังปอนจะอ่านเล่มนี้
อ๋อ
เล่มนี้มาใหม่ล่าสุดนะฮะ เขาชื่อตู่นะครับ กำลังจะเป็น bestseller นะครับ อันนี้อาม่านะครับ
ใช่ใช่ภรรยาผม
<laughs> เรียกอาม่า <laughs> อยู่กับแล้วก็มาหนังสือของ
เชิญครับเชิญนะ
อ๋อนี่อันนี้ bestseller ครับ
โอ้ยเรื่องนี้ยังไม่ได้ดูเลย
Power of Change นะ ฮะ
Power of Change นะฮะ
อะไรดูแล้วดูอีกกัน
ดูแล้วดูอีกนะครับ แล้วก็มีหนังสือ เยอะมากเลยนะครับ
คือที่นี่หนังสือเนี่ยเขาจำแนกหมวดหมู่ไว้ค่อนข้างดีนะครับคุณตะเกิง
ครับฮะ
อย่างขวามือเนี่ยเด็กๆจะดูกันเยอะฮะวรรณกรรมเยาวชนนานมีบุ๊กผมมาตอนเย็นโรงเรียนเลิกจะมีเด็กนั่งเต็มเลยนะครับ
ครับ
เพื่อที่จะหยิบจับหนังสือมาอ่านกันนะฮะ แล้วก็แยกเป็นพวกนวนิยายฝั่งโน้นเป็นหนังสือเรียน
ครับ
ฝั่งโน้นเป็นหนังสือเรียนนะครับ
ฮะ
ซึ่งก็เป็นดั้งเดิมที่ทำนะฮะแล้วก็จะมีพวกนวนิยายนิยายไทย
ครับ
ผมจำได้สมัยเมื่อก่อนนะครับที่นี่นวนิยายเนี่ยมีเป็นแผงใหญ่มากเลย
ฮะ ครับ
และตอนเด็กๆใฝ่ฝันอยากได้มากเลย
ต้องมานั่งอ่านมาจับดู
ฮะ ใช่ครับ
ผมก็เลยจะถามว่าหนังสือหลายเล่มที่ผมหาไม่ได้ในกรุงเทพเนี่ยนะฮะ เวลาผมมาต่างจังหวัดเนี่ย ผมมักจะมาหาได้ เพราะว่า
<laughs> จะยังเหลืออยู่ใช่ไหมฮะ
เหตุผลหนึ่งก็คือว่าบางทีมันอาจจะค้างสต็อกอยู่ก็ได้
<laughs>
<laughs> นี่เยอะมากนะฮะ
ครับ ฮะ
นี่แผนกของ
นี่อันนี้ผมเห็นที่แยกมานะคุณตะเกิง
หนังสือในหลวง ฮะ อันนี้เป็นแผนกหนังสือในหลวงโดยเฉพาะนะฮะ
ใช่แล้วเมื่อวานเนี่ยผมมาเจอผมมานะเมื่อวานนะ
ครับ
ปรากฏว่ามาเจอคนที่ยืนอยู่ที่เชลฟ์นี้ครับ
ครับ
แล้วก็สนใจหนังสือในหลวงหนังสือประวัติศาสตร์ทั้งหลายนี่ผมว่า ดีมากนะครับที่นี่ที่แยกแผนกออกมาเฉพาะเรื่องในหลวงครับ
ครับ
ครับ
นี่เป็นไอเดียของเฮียสมชายเองหรือเปล่าฮะ
ของพนักงานเด็กๆ
อ๋อเหรอฮะเพราะอะไรครับ
ครับ เขาอยากแยกเป็นหมวดเป็นหมู่
อ๋
ครับ
หาง่าย
อ
แล้วผมจะบอกนะว่า
ครับ ครับ
นอกจากตรงชีวประวัติเนี่ยนะฮะนอกจากของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแยกมาต่างหากแล้วเนี่ยนะฮะ
ครับ ครับ
ดูความทันสมัยนะฮะ มีอเล็กเฟอร์กูสันนะครับ
<laughs>
เล่มนี้สุดยอดนะครับ
ใช่พวกเราเคยคุยในรายการหลายครั้งนะ
Long Walk to Freedom ครับ
ครับเนลสันแมนเดลา
คนตรังเนี่ยต้องอ่านนะฮะ
ฮะ
อันนี้ก็แบบสุดยอดนะครับกว่าจะแปลออกมาได้นี่คนแปลก็แทบลากเลือดนะฮะ
ครับ <laughs>
อันนี้ก็
แต่คนตรังอาจจะชอบเล่มนี้เยอะนะคุณตะเกิง
ไหนฮะ
นี่ฮะ จาก บุรพาสู่อุสาคเนย์เล่มนี้เป็นบันทึกนะครับของ คนที่เป็นนักหนังสือพิมพ์ที่เป็นคนจีนคนหนึ่ง
ครับ
นะครับ ไห่ว่ายอู่ซื่อเนียน
ให้ว่าอุเฉนียนโอ้ภาษาจีนเก่งเนี่ย
เอ๊ะนี่คนนี้พูดชัดกว่าอีก
นี่เพราะฉะนั้นเนี่ยหนังสือเนี่ยนะฮะก็จะ
ฮะ ฮะ
อันนี้อะไรฮะตะวันออกที่เมืองไทย
ครับ
นะครับ โอ้โห ขุมทรัพย์ขุมปัญญาเลยนะฮะสำหรับ
หนังสือมีเยอะ
ชาวตรัง
เดี๋ยวผมจะเดินดูทางนี้ฮะ
ครับเชิญครับเชิญ
คุณตะเกิงจำเล่มนี้ได้ไหมครับที่เราเคยคุยกันเรื่องเกิดเป็นคนใต้
ไหนฮะ
อาจารย์ล้อมนี่เล่มนี้แหละใช่ฮะ
อ๋อนี่เหรออาจารย์ล้อมเพ็งแก้วนะฮะ
ใช่ครับที่ผมเคยยกตัวอย่างให้ฟังในรายการเมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็คือหนังสือเล่มนี้นะครับครับ
ครับครับ อาจารย์ล้อมเนี่ยโอ้โหคุณผู้ชมนี่
แล้วเขียนเรื่องปักใต้สนุกมากนะครับเล่มนี้
สนุกสนุกสนุก
สนุกมากครับ
ท่านเป็นปราชญ์ชาวบ้านนะฮะ
ใช่ครับ ที่นี่แยกเป็นหนังสือนอกจากในหลวงเป็นชีวประวัติเป็นประวัติศาสตร์เนี่ยผมคิดว่า ในต่างจังหวัดเนี่ย ที่แยกหมวดหมู่แบบนี้น่าจะมีไม่กี่ที่นะ
ใช่
ยิ่งกว่าในเมืองหลวงเราซะอีกนะครับแยกมา
คือเราลองนึกขึ้นดูนะที่ภูเก็ตนี่ก็มีเส้งโห
ซึ่งโห
อ่า
ใช่ไหมฮะ
อ่า
ที่เชียงใหม่ จำชื่อไม่ได้แล้วที่เชียงใหม่
สุริวงศ์อ่ะ
สุรวงศ์นะฮะ
อืม
ใช่
ที่นี่ก็เป็นมิตรสาร
ใช่
คือแต่ละจังหวัดเนี่ยเขาจะมีร้านหนังสือประเภทเป็นแลนด์มาร์ค
ครับ
ประจำจังหวัดอยู่
ฮะ
นะฮะเจ้าใหญ่ๆนะครับ
ฮะ ฮะ
แล้วเวลาไปเจอกันที่สมาคมกันทีก็ทักทายกันสนุกสนานนะฮะ
อืม
นะฮะสุรวงศ์นี่ก็โด่งดังนะครับ
ใช่ใช่
ครับครับ
อันนี้ก็แต่ว่าที่ ผมดูแล้วเนี่ยนะฮะ ถ้าไปที่เชียงใหม่เนี่ยหนังสือที่เกี่ยวกับล้านนาเนี่ย รู้สึกว่าเขาจะคึกคักมาก
อื
นะถ้ามาทางนี้เนี่ยหมวดที่เกี่ยวกับภาคใต้เองเนี่ย
ม
อาจจะกระจัดกระจายอยู่
อืม
ถ้าหากว่ารวมกันแบบว่าเป็นหมวด ศิลปะวัฒนธรรมภาคใต้
อืม
ผมว่าอาจจะเห็น section ที่มันใหญ่ขึ้นนะ
ครับ
นะนี่เราเสนอคุณสมชายใช่ไหมเนี่ย
ครับครับ
เราเสนอดู
แล้วเดี๋ยวผมจะลองมาดู
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
ครับ นะฮะเพราะว่าอย่างเงี้ยอย่างของอาจารย์ล้อมเงี้ยนะฮะกับของตรังเมื่อสักครู่เนี่ย
ครับ ฮ่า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  ฮ่าฮ่า
ถ้าเอาไปอยู่ด้วยกัน
แล้วก็เป็นชั้นหนึ่งเลยเป็นเรื่องเกี่ยวกับศิลปวัฒนธรรมภาคใต้
แล้วก็ เป็นชั้นหนึ่งเลย ก็คือภาคใต้ใช่ไหมฮะทั้งภาษาอังกฤษภาษาไทย
เป็นเรื่องของภาคใต้เรื่องของตรัง ฮ่า ฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่า
อันนี้เอาไว้ดูกันเองก็ได้
ครับ
section ไหนขายดีฮะ
ฮะ
ที่เป็นแบบว่ากลุ่มขายดีน่าจะเป็นพวกดารามั้งฮะ
อ่า ใช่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 
นิยายเกาหลีขายดี
<laughs> เกาหลี
อ๋อ
ไหนไหนฮะไหนฮะ
นี่เด็กเด็กในร้านเลยมาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้เลยมาทางนี้เลย
มาฮะ
เดินยากนิดหนึ่ง
เจ้มานี่
เดี๋ยวเดินทางนี้
เดินทางโน้นดีกว่าอาเชิญ
เดี๋ยวนะ อันเนี้ยคนขายนี่จะรู้ดีนะ
ไม่ขายเลยดิ
เราทำ survey กับ นี่ฮะทางนี้ฮะ
อ๋อนี่ ไปทางนี้
ตรงไหนนะฮะที่เป็น best seller นี่คืออะไรบ้าง อ๋อนี่เรามี shelf best seller ด้วยนะฮะ
<laughs> ครับ
อันดับหนังสือขายดี ที่มิตรสารตรัง
ฮะ
อันดับหนึ่ง
เนี่ยผมจะถามคุณตะเกิงเลยอันดับหนึ่งเนี่ยเคยได้ยินชื่อปะ
ไม่เคย <laughs> คือ
ผมนี่รู้จักจากลูกสาว อ่านคือการินเนี่ยเป็นการ์ตูนที่นักเขียนไทยเนี่ยเป็นคนเขียน
ครับ
แล้วก็การินของสำนักพิมพ์นี้เขาผลิตหนังสือต่อเนื่องนะครับแล้วก็มีกิจกรรม
ฮะ อ๋อ
เวลามีงานสัปดาห์หนังสือครั้งหนึ่งก็จัดกิจกรรมครั้งหนึ่ง
ครับ
ที่ผมจำแม่นเพราะลูกสาวผมเนี่ยไปร่วมกิจกรรม4 ชั่วโมงให้ผมไปนั่งรอที่สตาร์บัคครับ จำแม่นมากฮะ
ผมอีกไม่กี่วันเนี่ยงานสัปดาห์หนังสือรู้สึกรายการเราออกพอดีนะ
เล่ม อันดับ2มหัศจรรย์น้ำมันมะพร้าวอันดับ3เนี่ยรู้จักไหมฮะ
ไม่รู้จักฮะ
เหยี่ยวมารสถาน10 ทิศครับ
อันนี้พ่ออ่านใช่ไหม
ตอนนี้ภาค2แล้วฮะแล้วก็เล่ม4ออกแล้วนี่ผมรอเล่ม5อยู่
ฮะ ครับ
<laughs> อันที่4นี่ก็เป็นการ์ตูนซึ่งเขียนโดยคนไทย
ครับ
แบล็กส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องที่วัยรุ่นชอบนะครับ การินเป็นเรื่องของนิยายกำลังภายในมาลีสีตรัง
ครับ
นะฮะ
แล้วก็มีพ่อจนสอนลูกด้วยนะฮะ
ฮะ
สอนลูกให้เรียนเก่ง
สอนให้รวย อ๋อสอนให้เรียนเก่ง
แต่ที่น่าสนใจไปดูของแจ่มใสนะฮะ
ครับ
คือแจ่มใสนี่แยกออกมาทำ best seller ของตัวเองต่างหาก
อ๋ อต่างหากเลยครับผม
คือของแจ่มใสนี่เขาก็ขายดี
ครับ
นะฮะแล้วก็จนถึงขั้นที่ว่า ตอนนี้ไอ้เรื่องการจัด best seller เนี่ยบางทีมันก็เป็น marketing
อืม
ก็คือสมัยก่อนเนี่ย best seller เนี่ย
ต้องวัดจากการขายจริงๆ
ใช่แต่ทีนี้บางทีเขาบอกว่าเป็น
อ่า
best seller ของร้านฉัน
อืม
นะฮะเป็น best seller ของคนนี้
ครับ
ผมไปร้านหนังสือเกย์กับเลสเบี้ยน
<laughs> ฮะ
ก็จะมี best seller สำหรับเกย์กับเลสเบี้ยน
อ๋อ
ถ้าไปร้านหนังสือที่แฮร์รอด
ครับ
แฮร์รอดก็จะบอกว่าที่แฮร์รอดเนี่ยมีหนังสืออะไรขายดี
อืม
มันแล้วแต่ว่าใครจะจัดอันดับ
ครับ
นะมาที่ตรังเนี่ยเห็นไหมอันนี้ก็บอกว่าร้าน อันดับขายดีของร้านที่นี่
ของมิตรสาร ครับ
ใช่ไหมฮะถ้าขยับไปอีกสาขาหนึ่ง
ก็ของร้านอีกร้านหนึ่ง
ก็อีกร้านหนึ่ง
ผมนึกขึ้นได้แต่คุณตะเกิงเสนอว่าต้องมีเชลฟ์เฉพาะเรื่องปักใต้นะอย่างหนังสือพระเครื่องเมืองใต้นะผมว่าแยกไปอยู่ชั้นเมืองใต้เนี่ยน่าสนใจนะ
น่าสนใจน่าสนใจนะฮะ
ดีมากเลยนอกเหนือจากการจัดเรื่องของอันดับหนังสือต่างๆที่นี่เขาก็แยกเป็นฝั่งที่เป็นนิตยสารด้วยนะครับ
ครับ ใช่ฮะ อันนี้นิตยสารนี่เยอะเลย
อันนี้หรือเปล่าที่บอกว่าอะไรที่ขายดีซีรีส์ญี่ปุ่นใช่ไหม
ซีรีส์ญี่ปุ่นซีรีส์ญี่ปุ่นก็คงอันนี้นะฮะกาลินเนี่ยฮะ
ไหนคนขายมานี่หน่อยคนขายมานี่หน่อยอ๋อคืออันนี้โอเคโอเค
<laughs> อันนี้ฮะ ส่วนพวกนี้ก็เป็น
ครับ
นิยายตามละคร
ฮะ ฮะ
นะฮะ
อ่านบ้างไหมฮะ
อ่านไม่ไหว
สารภาพเลยว่าไม่ได้อ่าน นะครับแล้วก็นิตยสารเดี๋ยวนี้มีหลายหัวมากเล่มนี้น่าจะยาวนานที่สุดมั้งฮะ
ยาวนานที่สุดแล้วฮะ
<laughs> ของพี่ดำรงนะฮะ
ครับ
ครับ
ยาวนานมากนะฮะ
ครับ
โอ้หนังสือเยอะจริงๆนี่
ครับ
จะเห็นได้ว่าที่บอกว่าคนไทยอ่านปีละเท่าไหร่นะ
7 บรรทัด 6 บรรทัดก็ไม่รู้นะ
หกบรรทัดหรือ7 บรรทัดนะ แต่ดูนะครับว่าหนัง
ที่ตรังนี่อ่านเกินไหม อ่านเกินนะ
ที่ ตังคนอ่านหนังสือเยอะ
ที่ตรังคนอ่านหนังสือเยอะ
เห็นไหมเห็นไหม
เมือง
ยืนยันเลยเห็นป่ะ
ฮะที่ตรังเนี่ยอ่านหนังสือเยอะ
ฮะ ฮะ ฮะ
ที่คิดดูกันแล้วกันว่า คุณสาธิตเคยถามว่าสวนโมกเนี่ยพิมพ์หนังสือออกมากี่ไตเติ้ลแล้วนะฮะ
ครับ ฮะ
เฉพาะในร้านนี้นะฮะ คิดดูว่าอุตสาหกรรม หนังสือเมืองไทยเนี่ยมันใหญ่ขนาดไหน
อืม
เนี่ยกว่าจะออกมาแต่ละเล่มเนี่ยนะฮะ
ครับ
หนึ่งเล่มที่จะออกมาแต่ละสัปดาห์เนี่ย มันใช้ทรัพยากรบุคคล ใช้ประสบการณ์ใช้เงินลงทุนนี่เท่าไหร่
อืมครับ
แล้วมีกี่เล่ม
ครับ
แล้วนู่นอีกกี่เล่ม
อืมอืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยอุตสาหกรรมเนี่ยใหญ่โตมโหฬาร
ครับ
ถ้ารัฐบาลหรือว่าภาครัฐเนี่ยนะฮะให้การส่งเสริมนะฮะ นอกจากจะทำให้คนได้อ่านหนังสือแล้วเนี่ย
ครับ
เศรษฐกิจที่อยู่เบื้องหลังหนังสือเนี่ยนะฮะมันมหาศาลมาก
มันโตหมดเลยใช่ ตั้งแต่เรียกว่าโรงพิมพ์
ครับ
นักเขียน
นักเขียน
นะครับนักแปล
ครับ
และพวกที่ทำงานเกี่ยวข้องกับกระบวนการพิมพ์ทั้งหลาย
ถูก
นะฮะ เราเปลี่ยนชื่อเรียกเป็นอุตสาหกรรมปัญญาดีไหม
ได้ฮะ
นะอุตสาหกรรมปัญญาเป็นเรื่องเกี่ยวกับหนังสือโดยเฉพาะเลย
<laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ย อันเนี้ยผมว่า
ครับ
ถ้าหากว่า
ฮะ
ฝากถึงสปช.
ครับ สร้างเสริมประสบการณ์ชีวิต
<laughs> ใช่สปช.เนี่ย น่าจะมาทัวร์ อุตสาหกรรมปัญญา ของประเทศไทย
แล้วก็มาดูว่าถ้าจะปฏิรูปประเทศไทย ในการปฏิรูปการเรียนรู้การรับข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้องของประชาชนเนี่ย
ครับ
การทำให้อุตสาหกรรมปัญญาเนี่ยเป็นเรื่องซึ่งทำให้ปัญญาคนเพิ่มพูนขึ้นเนี่ย
ครับ
ผมว่าเป็นเรื่องที่น่าปฏิรูป
คือตอนนี้เนี่ยทุกคนก็ไปวุ่นวายอยู่กับไอ้ทีวีดิจิตอลเนี่ยนะฮะ
น่าส่งเสริม
แต่ผมอยากจะแนะนำว่าสัปดาห์หน้าเนี่ย
<laughs> ครับ
มันเป็นสัปดาห์มหกรรมหนังสือแห่งชาติ
ครับ
ผมอยากจะเชิญชวนท่านพลเอกประยุทธ์
ครับ
ครม.
นะฮะแล้วก็สนชสปช ไปเดินงานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติเอาสักวันหนึ่ง
โอ้โห โอ้โห
แล้วจะได้เห็นว่าโลกเนี่ย มันเป็นยังไงและคุณจะเห็นวัยรุ่นเห็นเด็กเห็นพ่อแม่เห็นครอบครัว
อืม ครับครับ ครับ ครับ
ทุกคนเนี่ยเดินเข้าหาหนังสือ
เจอตะเกิงเจอสาธิต <laughs> แน่นอนเลย
<laughs> นะฮะอันนี้ก็คือเรียนตรงๆว่าอุตสาหกรรมปัญญาอย่างที่คุณสาธิตได้พูดเนี่ยนะฮะ
ฮะ ครับ
มันสำคัญมาก มันมีหลายแบบแต่ว่าทุกวันนี้เราอาจจะไปให้ความสนใจกับพวกออนไลน์
ครับ ใช่
ทีวีเพราะว่ามันเป็นประมูลกันเป็นหมื่นหมื่นล้าน
มีคนเคยบอกนะว่า เมื่อทีวีมานะครับแล้วคอมพิวเตอร์มาเนี่ยหนังสือจะตายแต่ผมดูมิตรสารแล้วผมว่าไม่เลยนะคุณตะเกิงนะ
ครับ ไม่เลยครับ คือถ้าหากว่าเห็นอย่างนี้ยิ่งไปงานสัปดาห์นะฮะ
ฮะ โอ้โห
จะเห็นเลยว่ามันคึกคักมาก
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ต้องกราบเรียนท่านสบช
ครับ
ไปสร้างเสริมประสบการณ์ชีวิตของท่าน
<laughs>
ในงานมหกรรมหนังสือแห่งชาติ
เริ่มตั้งแต่วันที่15ตุลาคมนี้เป็นต้นไป
ครับ
นะ
เพื่อที่ได้ไอเดียได้ข้อมูลเนี่ยมาปฏิรูปประเทศไทยนะฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
ให้หนังสือหนังหาเนี่ยหนึ่งให้มันราคาถูกลง
ห้า
สองให้มันเข้าถึงชนทุกชั้น
ครับ
สามมาสร้างเสริมประสบการณ์การอ่าน
ครับ
รณรงค์การอ่านกันอีกนะฮะ
ครับ
ว่าเมืองไทยยังไงเนี่ยการอ่านก็ยังคงเป็นเรื่องสำคัญอยู่
ใช่ครับ
นะฮะ
อ่า
วันนี้ก็มหัศจรรย์มากมีอะไรที่จะส่งท้ายสำหรับ ผู้อ่านทั่วประเทศบ้างไหมครับเฮียสมชาย
ผมว่า หนังสือขายหนังสือเวลานี้จะตกลงไปบ้างแต่ว่าอนาคตก็
อืม
อาจจะดีขึ้นก็ได้
ครับ
อืม
ครับถ้ามีหนังสือเยอะๆหลากหลายนะครับ
อ่า
ครับ
อ่าอ่า
ครับ
ก็ต้องรอสปชกับคณะ
<laughs>
จะไปดูมหกรรมหนังสือนะ
ครับครับ
แล้วทุกอย่างก็จะดีขึ้นครับ
ครับคือตอนนี้หนังสือที่ฮิตๆเนี่ยก็จะเป็นหนังสือที่คือโลกเนี่ย กำลังสนใจเรื่องคอนเทนต์
ครับ
คือต่อให้คุณมีเทคโนโลยีขนาดไหนก็ตามคอนเทนต์นี่ is the king
ครับ
คอนเทนต์นี่ยังคงเป็นสุดยอด
อืม
ทุกคนคุณมีทีวี100ช่อง หรือแม้กระทั่งช่องเดียวถ้ารายการเนื้อหาคุณไม่ดีคนก็ไม่ดู
ฮะ
หนังฝรั่งฮอลลีวูด
ครับ
ถ้าเรื่องไม่ดี คนก็ไม่ดู
ลงทุนเยอะ
ใช่
ขาดทุนมาแล้วเยอะมาก
และเดี๋ยวนี้เนี่ยทุกคนหันมาสร้างหนังจากหนังสือทั้งนั้นเลย
ใช่ครับใช่ครับ
ตั้งแต่แฮร์รี่พอตเตอร์
ฮังเกอร์เกม หลายเล่มมากฮะ
ซึ่งใช่
ฮะฮะ
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยอุตสาหกรรมปัญญาเนี่ย
ครับ
ทำได้ดีๆเนี่ยนะก็จะกลายมาเป็นขุมทรัพย์นอกจากขุมทรัพย์ของเยาวชนไทยแล้วของคนไทยแล้วเนี่ยเผลอๆก็คือทำรายได้ให้กับประเทศด้วยนะครับ
ครับ
วันนี้นะครับ
คุณตะเกิงครับผม
คิดต่างระหว่างบรรทัด
ครับ
มาถึงเมืองตรัง
ลานมิตรสาร
ครับ
ลานมิตรสาร
ฮะ
การศึกษา
นะได้สามารถเปิดโลกทัศน์ของพวกเราด้วยนะโดยไม่ยิ่งสิ่งที่ผมประทับใจที่สุดในฐานะเป็นคน ต่างจังหวัดของตรังนะ
ครับ
ก็คืออุตสาหกรรมหนังสือพิมพ์ท้องถิ่น
อืม
อ่า
โอ้นี่สุดยอดจริงนะฮะต้องขอบคุณแล้วก็ส่งกำลังใจถึงผู้ที่ทำหนังสือท้องถิ่นทุกท่านนะครับว่า ทุกท่านเนี่ยเป็นสุดยอดบุคคลจริงๆนะฮะพวกเราทำงานอยู่ในกรุงเทพเนี่ยตลาดเราใหญ่ แต่ทุกท่านอยู่ในจังหวัดสามารถที่จะผลิตงานออกมาเนี่ยอย่างต่อเนื่องนะฮะที่ตรังเนี่ยอันนี้สุดยอดมากนะครับ
ครับ
เราลาคุณผู้ชมเลยนะฮะคุณสาธิตครับ
ครับผมครับ
มีอะไรฝากไหมฮะ
ตอนนี้ยังฮะรอดูอุตสาหกรรมปัญญาก่อนนะ
ครับเราดูสวชนะครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับสวัสดีครับ